วันนี้อาม่าจะมาแนะนำนะครับผมนี่ผลิตภัณฑ์อาหารเสริม OC กูต้ามิกฮะหลังจากอาม่าลองทานแล้วอาม่าเป็นไงบ้าง
ทาแล้วก็ขาว
อะไรนะ
ขาว
ทานหรือทานนะ
ทา
ทาน
ทา
ของกินแม่
คัน
ไม่คันที่ไหนแล้วไม่ใช่ทาน
บอกว่าทามันก็บอกว่าคันทานแล้วก็ดี
ผิวเป็นไงบ้าง
ผิวพรรณสวย รู้สึกว่าสวยแล้วก็ขาวขึ้นใช่
รู้สึกว่าขาวขึ้นใช่ไหมเอาละเดี๋ยวให้อาม่าลองทำดูว่าขาวขึ้นยังไงมาลองดู เมื่อก่อนอาม่าเป็นสิวตรงไหนมา
เป็นหน้า
เป็นสิวที่หน้า
ใช่ เดี๋ยวนี้กินไอ้นี่แล้วก็ไม่มีแล้ว
ไม่มีสิว
ใช่
มันขึ้นตรงไหนได้วะเนี่ยสิวอะ ไอ้ที่เจ๋งๆที่เด็ดๆเลยเขาบอกว่าทานตรงนี้ หน้าเด็กลง จริงป่ะมา
จริง
เอาจริงก่อนนะมาลองกินเนี่ยมาอายุเท่าไหร่
84
แล้วพอกินแล้วอ่ะ
กินแล้วก็84
อ้าว แล้วโฆษณาทำไมอ่ะกินแล้วอายุอ๋อคืออายุเท่าเดิม
ใช่
แต่หน้าเด็กลงไหม
หน้าเด็กลง
แล้วมีคนทักไหมว่าหน้าเด็กลง
มีคนทักถ้าว่าหน้าเด็กลง
เด็กลง
แล้วก็สวย
แล้วเขาทักไหมว่าเหมือนอายุน้อยลงไหม
เหมือนอายุน้อยลง
อายุเท่าไหร่
อายุ84
แล้วทักว่าเหลือเท่าไหร่
84
นี่ฮะใครอยากลองนะ OC กลูต้ามิกผมแนะนำเลยเขาบอกผิวขาวกระจ่างใสลดสิวแล้วก็หน้าเด็กลงแน่นอนนี่ครับตามที่อยู่ด้านล่างที่ขึ้นอยู่นี่เลยฮะ
เออชื่ออยู่ไม่เห็นมีเลย
มีครับมาเดี๋ยวไปขึ้นข้างในเดี๋ยวไปขึ้นในคอมพิวเตอร์เอา
ที่อยู่ไม่เห็นมีเลย
มีเดี๋ยวขึ้นด้านล่างนี่เลย